สำหรับค่ำคืนที่กลายเป็นตลกร้ายของลีกอาชีพไทย เมื่อชื่อของสโมสรใหญ่กลับถูกพูดถึงในแง่ที่ไม่มีใครภูมิใจ ท่าเรือ FC ทีมที่เต็มไปด้วยแข้งคุณภาพและงบประมาณระดับแนวหน้า กลับพลาดท่าแบบไม่น่าให้อภัยจากความผิดพลาดเรื่องการส่งนักเตะต่างชาติเกินโควต้า จนถูกจับแพ้ทางเทคนิคสร้างแรงสั่นสะเทือนทั้งวงการขณะที่อีกฟากหนึ่ง BG ปทุมยูไนเต็ดระเบิดฟอร์มโหดไล่ถล่มคู่แข่ง 10-0 แบบที่แฟนบอลต้องขยี้ตาซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ำคืนเดียวกันแต่สองเรื่องราวกลับสะท้อนภาพของฟุตบอลไทยในสองมุมที่ต่างกันสุดขั้ว เกมของท่าเรือในวันนั้นหากมองเพียงในสนามแฟนบอลอาจไม่รู้เลยว่ากำลังจะเกิดดราม่าครั้งใหญ่นักเตะวิ่งสู้ฟัดเกมยังคงดำเนินไปตามปกติเสียงเชียร์ดังสนั่นความกดดันถาโถมใส่ทุกจังหวะแต่แล้วหลังจบเกมข่าวร้ายก็ระเบิดออกมาเหมือนฟ้าผ่าเมื่อมีการตรวจสอบรายชื่อผู้เล่นและพบว่าท่าเรือส่งนักเตะต่างชาติลงสนามเกินจำนวนที่กติกากำหนดความผิดพลาดที่ไม่ควรเกิดขึ้นในระดับสโมสรอาชีพโดยเฉพาะทีมที่มีทีมงานและสตาฟจำนวนมาก คำถามแรกที่แฟนบอลตั้งขึ้นทันทีคือมันเกิดขึ้นได้อย่างไรลีกอาชีพไทยไม่ได้เป็นลีกสมัครเล่นกติกาเรื่องโควต้านักเตะต่างชาติถูกพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่ามีเอกสารมีการประชุมมีการแจ้งเตือนจากสมาคมแต่สุดท้ายความผิดพลาดก็ยังเล็ดลอดเข้ามาได้แต่ละมันไม่ใช่ความผิดพลาดเล็กน้อยเพราะผลที่ตามมาคือการถูกปรับแพ้แบบไม่มีข้อแม้คะแนนที่ควรได้หายวับไปในพริบตา ภาพของท่าเรือในสายตาแฟนบอลจึงเปลี่ยนไปทันทีจากทีมลุ้นแชมป์กลายเป็นทีมที่ถูกวิจารณ์อย่างหนักในเรื่องความเป็นมืออาชีพเสียงตำหนิไม่ได้มาจากแฟนทีมอื่นเท่านั้นแต่แฟนท่าเรือเองก็รู้สึกเจ็บปวดเพราะนี่คือความผิดพลาดที่ไม่เกี่ยวกับแท็กติกไม่เกี่ยวกับฟอร์มการเล่นแต่เป็นความสะเพร่าที่ทำลายความพยายามของนักเตะในสนามทั้งหมด หลายคนย้อนมองไปถึงปัญหาเชิงโครงสร้างของสโมสรฟุตบอลไทยเรามีผู้เล่นเก่งมีโค้ชเก่งมีเงินลงทุนแต่บางครั้งกลับขาดระบบการจัดการที่รัดกุมการตรวจสอบรายชื่อผู้เล่นควรเป็นเรื่องพื้นฐานที่สุดแต่เมื่อมันพลาดแสดงให้เห็นว่าระบบหลังบ้านยังมีรอยรั่วและนั่นคือสิ่งที่ลีกอาชีพไม่ควรปล่อยให้เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขณะที่ฝั่งท่าเรือกำลังเผชิญมรสุมอีกสนามหนึ่งกลับเต็มไปด้วยเสียงเฮและความตื่นตะลึง BG ปทุมยูไนเต็ดโชว์ฟอร์มโหดระดับประวัติศาสตร์ไล่ถล่มคู่แข่งไปถึง 10-0 เกมนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดาแต่มันคือการประกาศศักดาว่าพวกเขายังเป็นหนึ่งในทีมที่น่ากลัวที่สุดของลีก ตั้งแต่นาทีแรก BG เดินเกมบุกแบบไม่ให้หายใจหายคอการต่อบอลแม่นยำการเคลื่อนที่สอดประสานกันอย่างลงตัวประตูแรกมาเร็วและหลังจากนั้นประตูก็ไหลมาเทมาเหมือนสายน้ำแตกคู่แข่งพยายามตั้งรับแต่ยิ่งรับก็ยิ่งพังความแตกต่างของคุณภาพนักเตะและความมั่นใจในทีมเห็นได้ชัดเจนทุกจังหวะ แฟนบอลในสนามจากที่ลุ้นก็กลายเป็นนับประตูแทบไม่ทันทุกลูกยิงของ BG เต็มไปด้วยความเด็ดขาด ไม่ใช่แค่โชคช่วยแต่เป็นผลจากการซ้อมการวางแท็กติกและความกระหายชัยชนะนักเตะหลายคนโชว์ฟอร์มระดับท็อป ยิงไกลก็สวยเข้าทำในกรอบก็เฉียบคมเกมริมเส้นปั่นป่วนแนวรับคู่แข่งตลอดทั้ง 90 นาที ชัยชนะ 10-0 ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยในลีกสูงสุด และเมื่อมันเกิดขึ้นมันย่อมถูกพูดถึงไปอีกนาน BG ไม่เพียงได้ 3 แต้มแต่ยังได้ความมั่นใจและแรงส่งมหาศาล เสียงวิจารณ์ที่เคยตั้งคำถามถึงฟอร์มก่อนหน้านี้ เงียบหายไปในทันทีแทนที่ด้วยคำชื่นชมและการยกให้เป็นทีมเต็งแชมป์อีกครั้ง เมื่อเอาสองเหตุการณ์มาเทียบกันในคืนเดียวกัน ภาพของฟุตบอลไทยจึงดูเหมือนหนังคนละม้วน ด้านหนึ่งคือความผิดพลาดทางเอกสารที่ทำลายความเป็นมืออาชีพ อีกด้านหนึ่งคือฟุตบอลที่สวยงาม ดุดันและสะท้อนศักยภาพที่แท้จริงของลีกไทย แฟนบอลจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามว่า ลีกควรจัดการกับเรื่องระเบียบอย่างเข้มงวดแค่ไหน บางคนมองว่าบทลงโทษรุนแรงเกินไป แต่หลายเสียงก็เห็นตรงกันว่าหากไม่เข้มงวดวันนี้อาจเป็นท่าเรือพรุ่งนี้อาจเป็นทีมอื่นและสุดท้ายมาตรฐานลีกจะตกต่ำลงเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันเกม 10-0 ของ BG ก็กลายเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจ บางคนชื่นชมแต่บางคนก็ตั้งคำถามถึงความเหลื่อมล้ำของทีมในลีก ว่าทำไมสกอร์ถึงขาดลอยขนาดนี้มันสะท้อนถึงช่องว่างด้านงบประมาณ คุณภาพนักเตะและระบบเยาวชนหรือไม่ อย่างไรก็ตามสำหรับแฟนบอลทั่วไปค่ำคืนนี้คือค่ำคืนที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ทั้งช็อกทั้งสะใจทั้งเสียดายและทั้งภาคภูมิใจมันย้ำเตือนว่าฟุตบอลไม่ได้มีแค่เรื่องในสนาม แต่เรื่องนอกสนามก็สำคัญไม่แพ้กัน ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจเปลี่ยนผลการแข่งขัน เปลี่ยนทิศทางของฤดูกาลและเปลี่ยนภาพลักษณ์ของสโมสรไปตลอดกาล สำหรับท่าเรือบทเรียนครั้งนี้ราคาแพงแต่ก็อาจเป็นจุดเปลี่ยนหากสโมสรนำมันไปปรับปรุงระบบหลังบ้านอย่างจริงจัง แฟนบอลยังคงรอคอยการกลับมาในเวอร์ชั่นที่แข็งแกร่งและรอบคอบกว่าเดิม ส่วน BG ปทุมยูไนเต็ดค่ำคืนนี้จะถูกจดจำไปอีกนานในฐานะเกมที่พวกเขาแสดงพลังอย่างเต็มที่ และประกาศให้ทั้งลีกรู้ว่าหากใครจะล้มพวกเขาต้องเตรียมตัวให้ดีเพราะเครื่องจักรสีเขียวกำลังเดินหน้าอย่างเต็มกำลัง สุดท้ายแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดนี้คือเสน่ห์ของฟุตบอลไทย ลีกที่ยังมีทั้งดราม่าความผิดพลาดความยิ่งใหญ่และความบ้าคลั่งอยู่ในคืนเดียวกัน และนั่นแหละคือเหตุผลที่แฟนบอลยังคงติดตาม ยังเถียงยังวิจารณ์และยังรักฟุตบอลไทยไม่เปลี่ยนแปลง